หวานด้วยจ้า กับเพิ่มผสมก็มีพริกแกงเขียวหวาน พริกแกงใต้ พริกแกงหยาบ แล้วก็ตำพริกสดใส่นะคะ ผัดใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่กะปิ ขาดไม่ได้คือกะปิ มันจะเพิ่มความหอมกลมกล่อม อันนี้ส่วนผสม วัตถุดิบ มีไก่ มีตีนไก่ มีเลือดไก่ แกงใส่ฟัก ตบท้ายด้วยใบมะกรูด ใบโหระพา แล้วก็พริกจ้า แกงเขียวหวาน ก็เทเนื้อไก่ลงนะคะ หอมก็ข่าตะไคร้นะคะ คั่วคั่วได้ไปด้วยกันเลยค่ะ ฟักมันสุกยาก ใส่ลงไปเลยจ้า เคี่ยวไก่ได้จักหน่อย แล้วก็ใส่ฟัก รอให้มันเดือดเนาะ รอให้มันเดือดจักหน่อย ฟักเริ่มสุก เฮาก็จั่งสิใส่ส่วนต่างๆ ลงไปตามทีหลังเนาะจ้ะเนาะ เทด้วยตีนไก่ตามลงไปนะจ๊ะ ล้นหม้อเลยพี่น้อง เลือดไก่ รอให้หม้อเดือดแล้วพี่น้อง น้อง ตามด้วยพริก ตามด้วยโหระพาจ้า โหระพาใบมะกรูดแล้วพี่น้อง หอมๆ พี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว เตรียมตัวกิน ขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ ราดกะทิ หัวกะทินะจ๊ะ